อ่ะนะครับตัวสำรองออกก่อน1คนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไอ้บุญชูนะครับบุญชูออกก่อนอีก2คนนะครับบุญชูออก2คนเดี๋ยวครับเดี๋ยวกรรมการนะครับ โอเคครับ ครบแล้วครับยิงได้นะครับ ขึ้นนำไว้ก่อนครับคนแรก นะครับ กาฟิลนะครับ เป็น STK คนแรกเท้าซ้ายประตูต้องอยู่ใน ยิงเลยโอ้โหเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับ น้องไอ้ครับจากบอลจะมายิงคนที่2ชบานะครับผ่านเข้ารอบ ไปพบกับชิคชิคเอนะครับ ให้น้องๆชบาพัก10 นาทีนะครับ อ้าวนะครับยิงลูกโทษตรงนี้ไม่เข้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับยังเหลืออีกหลายคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
โอ้ มาโน่ยิงนี้ครับเหมือนกันครับไม่เข้าเช่นเดียวกันโอ้โหมาโน่ฟรีแมโน่ครับยิงลูกนี้กระโดดยิง ครับ อ้าวฟังเสียงสัญญาณนกหวีดก่อนนะลูก โอ้โห ครับ เป็นทางบุญชูได้เปรียบนะครับ STK จะพลาดไม่ได้แล้วครับคนที่3นะครับ โอ้โหเกือบไม่เข้าครับตีเสมอเป็น3-3นะครับ
วันนี้น้องเซเว่นเขายังเล่นได้นะ ชนะ ไปไกลๆเต็มข้อเลยลูก ไม่หลอก
โอ้โหขึ้นนำอีกครั้งนะครับSTK คนที่4ครับเซฟเบนแล้วจะพลาดไม่ได้นะครับ คนนี้นะครับ โอ้โห ไม่พลาดเช่นเดียวกัน คนที่ 5บุญชูนะครับ
ใจยิงค่ะ
ผู้สาประตูโอ้โห มีอาชีพแล้ว โอ้โหลูกนี้เสียบเสาไปแล้วนะครับแต่ยังไม่จบนะครับ คนที่5นะครับ ของ STK ยิงเข้าเพื่ออยู่ในเกม
สู้นะห้ามเงียบนะลูกห้ามเงียบเด็ดขาดเล่นบอล ช่วยกันตะโกนช่วยกัน ฟังโค้ชนะ
โอ้โหลูกนี้ไหล เบาๆเข้าไปโอ้โห ยิงแบบเนียนมากครับลูกนี้ผู้รักษาประตูนิดเดียวครับ คนที่ ยิงครบแล้วประตู ประตูดวลประตูบ้างนะครับ ประตูดวลประตูบ้าง
อีคิว บอกมาแล้วอีคิวกลางมือออก คิวกลางมือออก เขาละแก
ทำตัวใหญ่ๆดิลูก
ฟังสัญญาณนกหวีดยิง โอ้โห
ดูว่าตัวเล็กกำลังขาก็ดี
ประตูครับประตูเจอประตูนะครับ
เขาบ่ได้เนี่ย ประตูเอาเนี่ย
น่าจะยิงแรงนี้แหละ
ยิงลูกนี้พออยู่ในเกม ลูกนี้
ดูไว้ลูกอยาก
บุญชูนะครับคนแรกนะครับ ยิงเข้าเพื่อนขึ้นนำ กอฟฟิลเดินขึ้นมาโอ้โหท่ายิงยิงโอ้โห สวยงามทีเดียว นะครับ จะได้กลับไหมวันนี้นะครับ โอ้โหเสียเสาเช่นเดียวกันนะครับ อ้าวได้แก้ตัวนะครับ โอ้โห ลูกนี้พลาดเป็นคนแรกนะครับ
เข้าชนะเลยนะเนี่ย
อ้าว STKK นะครับจะทำยังไงนะครับ ยิงเข้าเพื่อผ่านเข้ารอบสี่ทีมยิงไม่เข้าเตะต่อนะครับ ลูกนี้ STK ยิง ทีมสุดท้าย